rồi được đây. Phao giờ Ở đây chẳng kép đi điều Thử cần đây. Húp. Chấp đi soi phân. มา่างมไเย็บเด้เย็บเด้บนี้เ,เ,เด้เย็บไล้าลทางนี้ได้ว้าวว้ พี่ทางน้องนางน้อยเพื่อนกับแม่เนาะสบายดีเจ้าของบ้านสบายดีดูสบายดีเด้อโอ้ยน็อกมั่งเสียงหลังตึ้มตั้มแบบที่กะเอิญบอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนตะบ่อง่ายเพื่อนตะบ่อโดยง่ายเลยลุงลงมือได้พี่น้องไหเนาะเบิดมือกั๊ิเลล์หรือบ่อละมือนี้พี่น้องเลยเนาะเออคอยมั่งคอยง่ายไป ถิมน้องมาลดเลยมีนที่ัน uh, บ้งม oh, oh, ันจังไวคอยโอ้โอ้มีหงมึนโอ้งบึงมึงมงก่อนด้มึงได้มึงเบอร์ก่อนมึงเดขก่อนมึงเด้ก่อนโอ้ยนี่น้องสมบัตสมบัตโอ้เฮ้ยหัน อ๋าลอยดิเึ็บอู้หู้ลิกช้าเอาให้ให้น้องกับแม่พันออกว่าทาัทางา้งรุมก้อนทั้งทั้งอื่นก้อนเอ่อออกออกมานอกก้อนแม่ยันไม่ถือหัว เออยันนี่ยังตกลงใส่แล้วออยันกีเก็บไม่งอดได้เลยน,นงหันออกไปนั่งอยู่วงอื่นก่อนเออเออเพราะเพิ่มเห็ดหสองเพิ่มเห็ดสองมอนเนาะเห็ดมุงนอนสองบอนนี่นี่พี่น้องเลยโอ้มีมุงอันว่าส้นของทางดุกทรายครับดุกไผ่แล้วก็สิเป็นของทางพ่อแม่แล้วก็น้องนั่งน้อยเนาะ โอ้ปวกขึ้นเบิร์ดเลยพี่น้องเลยอือเอา้านาะตัดภาพมาทางพี่บัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะร่วมร่วยช่วยกันเด้อมือนี้พี่น้องเลยทางเบาจันมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งส้มซอยกันอีกแห่งหนึ่งเนาะมามาืางเฮือนของน้องนางน้อยมือนี้พี่น้องเลยเนาะเพิน่นกำลังสีลื้อบ้านหลังเก่าและเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ประสนานทรพี่น้องเลยเนาะ อ,อาทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันมืดสุขุสุขคนเนาะสบายดีสบายดีพี่น,องงน้องเลยเนาะเอาเป็นโชคล้นทับกระวแมนพี่น้องเลยเนาะสำหรับครอบครัวเพิน่นโอ้ปวกเนาะถูกพ่อเพิ่นก็นได้พี่นองง้องเลยสบายดีพ่อเฮ้ยยับยับเพินเด้อยับเพิ่นเนาะย,ย,ยันยังมันต้องถือเด้อ เอาล่ออยังเพิ่นออกก้อนพี่น้องเลยอ๋อัอันนี้เป็นมงนอนของเงินผุดของไผ่กอตัวนี้พ่ออันนี้ของเงินพ่อกับแม่บ่เอออันของลูกไผ่กับลูกไส้ดิอยู่พุ่นเนาะโอ้พี่น้องเลยผลโบ่ได้หัวบ่พ่อนอนกลางค่ำกลางคืนผลโบ่ได้หัวบ่เออญาติบอกผลตกแต่มันหัวมันอย่างใส่บ่ได้หัวบ่ โม่เวินอยังงนาอเออเอาเอาพีดงไงเอาลุยฉันนอึไมีแต่ปวกเนาะปวกกินมุดเด้ดพีดำฮึปฮึปยับยับพอเนอะยับยับยับมันต้องขาวซี บรอยากให้มันแตกนี่ต้องซ่าและคำว่าสระทิมแล้วก็นั่นนุเออเอาพอไปไปโอ้เออเบียกเองได้อยู่บ่ระวังด้ฮึบออเออ่ะลงมือได้พี่น้องเงยนอะบเบิดมือก็ชิลลวหรือบอและมือนี้พี่น้องเงยเนาะเออ คอยมางคอยง่ายไปปบทิ้งมาลดน้องอะไรอืมมันจังไวคอยโอ้โอ้มีหนองบนโอ้บึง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 ก่อนเด้อบึงเด้อมงเบืรอก่อนบึงเด้ก่อนมึงเด้อก่อน พี่น้องสมบัติสมบัติเห้ยหัลหาลอยี่คึับอู้หู้ลิกช่างช่างช่างโม้เข่าท่ารนกำคอยพันเมื่อคืนนี่เรียบ้อยมีเทลทุ่มไปบัตบานนี่ยสามเก้สามโอ้ยคักคลัคลักคัลงเงเลงลงเลงเงออกเด็กล่าอสก้าสาเนาะสมโตตรงออเา นอกมาทานกันนะววสามคนเห็นสามคนเเห็นไดยค่อยเรมาแไกลอีนี่ติวแล้วานกันเอาเฮียนอ้อนนวดเข่ากันนวกับฝอยฟันมาสับวาเพึ่งพึ่งค่อยซอยเพึ่งก่อนนู Còn đó, cái nhỏ con. Không nó tổng mi đích sẽ lên nó. bro. Ah, thôi, tàu nữa. ถึงเพื่อนเราขึ้นมาเบิ้งงนี้พี่น้องเลยเนาะเออเป็นเอิดตืดเนาะแล้วกเก็บเมียนเข่าคลองเราลงแต่ลแนแล้วนี่พี่น้องอ๋อเราไงอยู่ทั้งนี้เด้อโอ้ประตูเราเป็นประตูแก้วใช่ไหมเนาะมองมันแตกใส่ได้ nhập lên nhập lên thằng đùng hấp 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 phao hấp hấp đây phao đây phao hấp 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 thử cần đây hấp hấp ยากเนาะมันเนาะว่าเขาเบี่ยงไปเลยเฮ้ยมองเตกเลยเด้อเด้จับกอนฮึบฮึบโอ้ยมัเจะปวกเนาะปวกมัน ชิคกินบ้าได้เขาว่าบบยเห็ดนี้ว่าอีกปีสองปีบดได้นี่ปุ๊บ เนาะมงนี่างม่งมนี่พี่เลยไ,เออไวเาไวนงมชาบออ่ <c oughs> มามงนี่ธนัดงานงานมานี่งานาานัดเราสั่งมั่งเนาะสั่งมัฮะวปวกเลยปวกลาย โอ้โอ้ม่ได้ย uh sì ินเสียงยังนะพี่เราไม่มีเส um um ียงคลอดเออป๊บเอ้ยเอาอือเอ่อเหยีบเล้เหยีบเลยอบบนี้เล้เหยียบ้ลทั้งนี้เว้าโอ้ nhàng cái bố này đây là chưa đấy cuộn kín này à bố một xài xem nó ừ. Ừ. Luôn, được bên phải nữa thì ba là con phải tạm xài để đấy lúc bà điều nó bây thằng này bùm lúc bây nhau. Ừ. อโอ้มันดอกโอ้มึงเด้อหัวหางเด้อเจ้าสีจะทางเลยเราจะช่วงจะทมได้โอ้ยมาเลยหนุ่มเลยอุ้ยค่อยโอ้หัวกิน้นเาเข้าเข้าเข้าเเย็นย็นเย็

ยินไปบดเนาะเกือบพี่น้องเอ้ยเอามาเป็นเงี้ยนะเนาะมากันเก่าสร้างกันไม่ให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะไม้ตอกห้องตามกันทำด้มั่งแล้วมันต้องมีทิ่มอยอะพอดีเดี๋ยวเนาะมั่งบุคือเฮ็ดเต้นพี่น้องเอ้ยฮาเถอะอ้ยปวกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยเอาตัวนี้ลงแฮมแล้วกันบึ๊ง คยละพี่้องเนาะก็ถือว่าตุวรักตัวเล่มนืนี่โอ้นี่เด้เงินตัวนี้อีกน่เออบังยูหันเลขเงินเราละเอ้อมาบังมาบงยูเงินเราหลายเด้เนนดเนนอดนสมบัติเรานีเนาะเออสมบัติเป็น,นึง,นนงเะวันนี้นึ่นนงเป็ดนึ่งนี่สามก็สาเดนึ่งนึ่งเป็ดนึ่งเรีนงานเนาะอือ Ngắt, không mày cho, mày chọn mày chọn mày chọn 1 chọn mày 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 ngắt mày chọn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  แปดโอ้ได้กตเริ่มสีม่อดเได้บาทนี่หลายอันเลยกวยแล้วที่ผมมีเงินชื่อทำนี่ทีเราเลยโอ้เลยสใบเลยโอ้ค่ะค่ได้กวกกินบดเดีวบดแลองน้กวกกินบดเนาเด๋ยวนเด้อ

ไว้อย่างมั่งน yup> okay? um, uh, ี่อ้อลงมาลุ่มก้อนบาดนี่คอยดูคอยคอยคอยไม่ได้ด้เนอะคอยมันบวออกเลยพี่นังเลยข้าเดียวเกี่ยงเอิดเติดปึ๊บอูปูเอ็ดพี่ทางน้อง นางน้อยเพิ่นกับแม่เนาะสบายดีเจ้าของบ้านสบายดีลูกสบายดีเด้ออุ้ยนอกมากเสียงังตึมตั้มแบบเอบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะบ่พิะบ่เออนลงมาตูบมาขางแลวนะมันจับมีแนวท่วงแนวถามกันเนะเเอ้ม้มันมแต่พวกเนมเนะ กวกินพุดพี่น้องเงหักมันแล้วไม้ลุกอแต่มีแต่สียเหดให้ยหม้เหมือนีเนาะเออตัวใดมันเก็บเห็ดกานที่นี่ได้ก็เอาคำมันบ่ได้แต่ก็จูดเป็นไฟเอาเนาะไม่อ้อยไฟเอาอันนี้ได้สรพี่น้องเลยคำว่าบัมากนี่อีกปีสองปีนี่บดจะเฮือนเจ้ากวกเนาะพี่น้องไง วังเด้อะวังเด้อบ่าวพึ่งหูทั้งขึง้นหมดตีทั้งรูมันหับบ่ได้เลยปุ๊บยับเป้คนเด็กสำคัญเนาะสมบั<น>ติหลายนเนาะเฮือนเจ้าน่ามีแต่งเงินเ <c oughs> ออคิดว่าคนบ่มีมีเงินเด้นี่เนาะสองสามใบแหละพออ่อเออเอาอยัางมียังสู้คนกินมาหนิอันเป็นมากงเพื่อนมากที่สน <c oughs> มัึงมีนั่นแหละลูกเอ้ยกันต้มนี่ ลุกดีๆน้อนี่เนาะกะลึกอันนี้ม่งนอนของอันว่าลูกชายบ่้เอจ้าอยู่พุ่นเนาะอเๆโอยพังหน้าบ่ได้ยินหลังบาดนีพี่น้องเอ้ยวังไดอย่านทางมันพุ่นแล้วมันสิหักครับลูกหลานบ่าถูกัวได้เออ เอาพี่น้องทางแม่เพื่อนก็ได้ยงในใหญ่สิ่งที่พวกปังหักษายงไปทั้งอื่นแล้ววะนะมากคับว่เป็นยังข้าเลียวเกี้ยงเอิดเติดพี่น้องเลยเนาะบุกเคยคิดบุเคยผันได้พี่น้องเไยเนาะว่าสิได้มามางเฮือนซานของเราเนาะเออถือว่าเป็นปรากฏการณ์ไม่ ของทีมงานพวกเขาเนาะเออได้มาพกุกมาสั่งมามากกะเพื่อสมแซมบาดนี้พี่น้องเลยเนาะยังแต่หน้าดินนี่แหละหน้าดินโมยากเพียงพี่น้องเลยเนาะเออวันศรไทยปั๊บก่ดมันสิได้พี่บอกเนาะเออมันต้องผู้ไทยมาแต่พ่นเนาะมันสิเป็นห้องน้ำเราสิสูงกว่าเฮือนได้บาดนี้พี่น้องเลย ว่าของน่ำอยู่นพนเนาะเฮือนหัดอยู่เยอะมันอยากตำเนี่ยถ้ามันต้องมีดินมาปั๊บหน่าดินไม่ก่อนเนาะมันจังสีเข่ากันพี่นาง,งเนาะจังไดก็ติดตามเนาะเบิงส้มพี่นอง,งเนาะมื่อมากงมือยังออกไปแล้วจังว่ากันอีกที่หนึ่งตัวนีตัวเสามันมมนี่แล้อย่างยากเนาะมันต้องหลายคนเออต้องมากงต้องที่เง,งี้ม ฮึบเข้าพี่น้องไงนอกจากถือว่าเป็นบ้านมูนบ้านมัง่งหอดมือหอดวันเพิ่นก็ต้องมัง่งว่สาสันพี่น้องเไยเพื่ออยากแลกกับสิ่งที่เนียนนาขั้วเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาถามทางความรู้สึกของตู้พ่อเพิ่นก่อนพี่น้องเไยเนาะบ้านหลังนี้ก็จักปีแล้วว่สาสันเนาะพี่น้องเไง <c oughs> สบายดีพ่อ,อโอ้ยเพื่อน เจ้ามีแต่พวกเนาะพ่อเนาะพวกขึ้นพวกคลายเดิร์ดเดิดเดิรปีเลยนี่เฮือนนี่ปืนเจียวมูชิตลิสตงหมอบาดจิตหมอแหล่ดงให็ดไหนเนี่ยต่างกันโอข้าวปีเลยหดข้าวเลยบอกถูกพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวพ่อแล้วพวกยังกินเบิดเลยเนาะเออมันดนได้หนี่พี่น้องเลยเออเอาบวบเป็นยังเนาะพ่อเนาะมั่งกับเพื่อสิเฮ็ดไม้ให้เนาะ เออเฮ็ดเนี่ยมันงามกูเก่าบาทนี no. ่เ right ด้อเออส่เฮ็ดเฮลือนดินให้เนาะเออเฮลือนเฮลือนไม่ปลวกขึ้นเนาะเอาแล้วเออพี่นังยันว่ายังขีดหอดเฮลือนหลังเก่าอยู่เนาะขีดหอดก็เฮ็ดอีได้เนาะผลเฮ็ดหายใหม่เนาะใส่ไรกูเก่าบาทพี่นังเลยกำลังลงมือแต่กะสีหารถเนาะมาไทยให้มันเพียงนี่แหละไทยแต่เทิงเทิงผุปั๊บสะดินมาพี่ พอดินมันโมเพียงเนาะเดินเจ้าเนาะห้องน้ำเราเป็นสีสูงน,นี่พี่น้องเลยห้องน้ำสีสูงกระเฮือนได้บาทนี่แมน,มนต้องไถปั๊บดินก่อนปั๊บแล้วก็สีเห็ดเฮือนเนี่ยก็เสียดยงไปแบบนี้แด้วให้มันเข้าก,กันกับห้องน้ำนี้เนาะปีนหน้าว่าพี่ับพอดีเต็มเฮือนเต็มเดินพอดีเดินได้ะค่ะพี่น้องเยเนาะบดัดพอดีพอดีอ้าวเนาะเบิ่งส้มกันอีก คลิปหน้าแล้วกันพี่น้องไงคลิปนี้ก็มามาัางเฮือนซ่านของเมยน,น้องนางน้อยเนาะอ่าพิการทางขาแล้วก็พิการทางตาพี่น้องไงต้องพอเมยเพิน่นก็โอ้ยหดบัน้นหดปลายถือว่าโชคมาหดจอดถึงพี่น้องไงเนาะอ่าสีได้เฮือนใหม่เฮือนงามเอาสีงวดสีงามสำใดก็ติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสีงามอ่าสำใดอ่าเบิ่งส้มกันต่อไปพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบา่าวจันขอจบคลิปนี้เพียงสานี้ก่อนเด้อ ไปหาหน้ำหาท่าไมา้เพิ่นเชอร์กอนบาดนี่เนาะเออน้ำเยน็นๆได้พี่น้องเลยเนาะใครทว่าผลโบตกเนาะเออทำผลโตกมาหน่กับชิบว,วาได้หน่พี่น้องเลยเออฮ่าเออเอาเอาผีน้องเลยเนาะขอ,นขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆที่ให้เกียรติติดตามนะครับส้มมือนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีมดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเลยเจอกันใหม่เนาะเออไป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 ทุกคนพี่น้องเลย กระเตากระเตาลึกไปพอลากันเด้อพอเด้อสบายดีเออเอานั่งคอยเบิ่งก่อนพี่น้องเฮ็ดซพินบ่ได้เนาะตู่พ่อได้แล้วกโอ้ย